สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรเลขเด่นบนตัวเดียวนะเทียบชนกันสี่สูตรนะสูตรที่หนึ่ง ตัวเดียวสูตรที่สองก็ตัวเดียวสูตรที่สามตัวเดียวสูตรที่สี่นี้ตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับเดินมาแค่ห้างวดนะครับ เข้าตั้งแต่งวดที่ออกสี่แปดหนึ่งเนี่ยลงมานะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะสมาชิกนะ นะครับเป็นสูตรระยะสั้น เดินดีสี่งวด เดินดีห้างวดซ้อนนะครับทั้งสี่สูตรเลย นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสี่สูตรนะครับแต่ตัวผมชอบแล้วก็ เป็นเลขเด่น นะวิ่งบนประจำงวดนี้นะครับงวด อีกสองสามวันเนี่ยหวยก็จะออกนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานี้สูตรนะครับมันชนกันทั้ง ทั้งสี่สูตรเลย นะครับแต่ละงวดนี้มันไม่ชนนะงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลขเก้าก็ค่าเก้าสาม งวดที่จะถึงเนี้ย เลขมันชนกันอีกนะฮะชนกันตัวเดียวเลยสี่สูตรนี้ส่วนจะชนกันตัวไหนก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยเลขวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนะแต่สำหรับวิ่งล่างนี้เทียบชนกันแค่สองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง นะครับ วิ่งล่างเทียบชนกันสองสูตรตัวเดียวอันนี้วิ่งบนเทียบชนกันสี่สูตรตัวเดียวนะครับ ก็ทั้งวิ่งบนวิ่งล่าง ก่อนที่นะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้นะครับผมจะไปสรุปนะครับ <coughs> สรุปให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับช่องแอตทอนนักคำนวณนะฮะอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรก่อนนะครับ งวดแรกครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขศูนย์ฮะไม่ชนจับชุดเดียวเลยฮะเพราะตัวเลขไม่ชนกันเพราะออกเก้าศูนย์ ก็ มาครบฮะ มาครบที่ สิบล่าง งวดแรก งวดที่สองนะวิ่งล่าง เทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งเลขเก้าสูตรที่สองเลขเก้าช่วงกันที่เลขเก้าครับพอดอกเกียรติเก้าเก้าก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะ ถูกงวดที่สอง หน่วยล่าง งวดที่สามฮะ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดสูตรที่สองเลขหนึ่งนะไม่ชนจับชุดเดียวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพนอกหนึ่งเจ็ดครับ ก็มาครบสองตัวล่าง อ่ะงวด ต่อมางวดที่สี่สูตรได้เลขสูตร วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งเลขหกสูตรที่สองเลขหกอ่ะชนกันที่เลขหกพออกหกศูนย์ หกก็มาที่หลักสิบทั้งสองสูตรเลย ถูกเป็นงวดที่ สี่สูตรนี้ก็เดินห้างวดเหมือนกันนะฮะสูตรระยะสั้นเหมือนกัน วิ่งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งเลขสองสูตรที่สองได้เลขสี่นะฮะไม่ชนฮะจับชุดเดียวสี่สองสองสี่ไปกับพออกสี่สองก็ อ่ะ มาฮะ สี่สองสองสี่ ถูกเป็นงวดที่ห้านะ งวดที่ ติดถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันนะวิ่งล่างเทียบชนกับสองสูตร นี่ฮะวิ่งล่างเทียบชนกับสองสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีทำฮะนำหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองสองครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองคงที่ บวกกระดูกเก้าสามลงท้ายเลขสองสองสาม ลงท้ายเลขห้าห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสองสองบวกสามลงท้ายเลขห้าห้าบวกสองคงที่ ลงท้ายเลขเจ็ดฮะสูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดฮะ สูตรที่สองฮะวิธีทำนำหลักพันหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง อีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่นะ เอาบวกกันดูศูนย์สองท้ายเลขสองสองเก้าก็ได้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกหนึ่งได้สามสามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ก็ลงท้ายเลขเจ็ดอ่ะงวดนี้วิ่งล่างใครดับไม่สนนะ ผ่าดับเลยนะครับถ้าคิดว่ามันจะมาตามสูตรนะครับส่วนตัวผม นะครับผมชอบเลขเจ็ดทั้งวันนี้ล่าง นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยผมคิดว่าน่าจะมีเลขเจ็ดนะครับ อ่ะสูตรที่หนึ่งก็เลขเจ็ดสูตรที่สองก็ได้เลขเจ็ดชนกันที่เลขเจ็ดนะทั้งสองสูตรเลยวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรงวดนี้ ลงจริงให้งวดประจำวันที่สิบหก ทับหกทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันฮะล่างนะฮะมีเลขเจ็ดไหมรอลุ้นกันนะ อ่ะทีนี้มาดู อ่ะเด่นบนกันบ้างอ่ะเด่นบนเทียบชนกันสี่สูตรนะเป็นสูตรใหม่ เหมือนกันนะครับ งวดแรกสูตรที่หนึ่งเลขแปดสูตรที่สองเลขสี่สูตรที่สามเลขหนึ่งสูตรที่สี่ได้เลขหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็พอดอกสี่แปดหนึ่งก็มาครบฮะ มาครบสามตัวบนเลย สี่สูตร มาครบสามตัวบน นะครับ ถูกงวดที่หนึ่ง เอ๊ จริงเลย ครบสามตัวบนงวดแรกนะครับ เอางวดที่สองฮะ สูตรที่หนึ่งเลขแปดสูตรที่สองเลขห้าสูตรที่สามเลขแปดสูตรที่สี่ได้เลขเก้าอ่ะก็พอดอกห้าเก้าแปดก็มาครบสามตัวบนฮะสี่สูตรนะเอาสี่สูตรมาจับรวมกันนะก็มาครบสามตัวบนงวดที่สอง เพราะตัวเลขมันไม่ชนกันนะ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งเลขหกสูตรที่สองเลขหกสูตรที่สามเลขหนึ่งสูตรที่สี่ก็เลขหนึ่งก็ดอกหนึ่งหนึ่งหกก็มาครบ สามตัวบน ถูกงวดที่สาม งวดต่อมาฮะ สูตรที่หนึ่งเลขศูนย์สูตรที่สองเลขหกสูตรที่สามเลขเก้าสูตรที่สี่เลขเก้า เอาพอดอกหกเก้าศูนย์นะก็ มาครบสามตัวบนอีก ถูก งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับชมเทียบชนให้งวดแรกนะก็คือสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้างวดที่ผ่านมาสูตรที่สองเลขเก้าสูตรที่สามเลขเก้าสูตรที่สี่เลขเก้าทุกงวด นะสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่เทียบชนกันทั้งหมดสี่สูตรนะครับ สูตร งวดแรกสูตรไม่ชนกันงวดที่สองสูตรไม่ชนงวดที่สามสูตรไม่ชนงวดที่สี่ก็สูตรไม่ชนสี่สูตรเดียวนะ แต่งวดที่ผ่านมาสูตรชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวเลยสี่สูตรพอดอกห้าเก้าสาม นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรก นะครับลงให้งวดแรก นะครับ หมายเฉพาะหลักสิบครับเพราะมันชนกันทั้งสามสูตรเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ถูกครับ งวดที่จะถึงนี้สี่สูตรนี้ชนกันตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิกนะมันชนกันอีกนะฮะดูดีๆนะเนี่ยวิธีทำผมไม่บอกนะครับ ดูตาม ติ๊กไว้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งครับ สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกห้า หกบวกห้าได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้า ลงท้ายเลขหก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็ลงท้ายเลขหนึ่งฮะ สูตรที่สอง ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกสาม ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหกคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งฮะ สูตรที่สองเอ้ยสูตรที่สามฮะ สามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้า เอ้ยสามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกห้าคงที่ลงท้ายเลขหนึ่ง ครับ สูตรที่สี่นะครับห้าบวกห้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะวิธีทำต่างกันนะครับชนกันที่เลขหนึ่งฮะทั้งหมดสี่สูตรเลยงวดนี้เนี่ยฮะแคปสูตรไว้ฮะใครชอบเลขหนึ่งงวดนี้นะครับน่าจะมีเฮนะครับชนกันทั้งสี่สูตรนะครับชอบเลขหนึ่งจัดมองขัดผ่านนะครับ อ่าหนึ่งทั้งสี่สูตรเลยจะมาหรือไม่มานะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสี่สูตรงวดประจำวันที่ นะครับ สิบหกทับหกทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันผมใช้ จริง นะครับ สูตรนี้เลย พรุ่งนี้เดี๋ยวมาสรุปให้นะครับบนผมเน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับ ล่างผมเน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับอ่ะตามนี้เลยเฮงๆปังๆทุกท่านขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ